กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับพบกับยูโรกันเดิมครับเด็กน้องมีเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับยูโรกันอีกแล้ว กับรายการรีวิวบ้านครั้งที่ สอง นะ เดี๋ยวเราจะไปเลยกันนะนะครับนะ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  นะนะ อ่ารู้ไหมว่าน่ะนี่คือหมาของผมน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมนะครับอ่านะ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 
ถ้ามีคนขับรถก็ขับดิ
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ขากล้องขากล้องนะครับมือผมนี่แหละมือผมนี่แหละไม่ใช่ขากล้องละอ๋อเมื่อกี้ขอโทษว่ามือบังกล้อง ไม่ใช่ขากล้องแล้วนะ อ่าฮะ อ่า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  ไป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  ถอยหลังแป๊บ ดูดู ไม่ ภายในบ้านน่าจะเห็นกันแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านเพราะว่านี่ปีใหม่แล้วคือมันเป็นสองพันยี่สิบแล้วตอนนั้นน่ะผมทำสองพันสิบเก้า จริงสองพันสิบเก้า
เออยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด
ไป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 
ไม่ต้องดูว่ายี่สิบเจ็ดหมออยู่หรือเปล่า
ไปไปไป ตรงนี้เสียงดัง
เดี๋ยวพ่อโทรนะแต่
แต่ตรงนี้แสงดีมากเลยนะ
บ้าเหรอเพราะว่ายี่สิบเจ็ดมันไม่ครบขวบเขาก็ไม่ฉีด
เออไม่เห็นแอลกอฮอล์นะคะ
ก็ขวบพอดี
เออ
ต้องรอให้มันครบขวบ
เออไม่เห็นไม่เห็นแอลกอฮอล์อ่าไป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  ยายผมหายไปไหนวะ ไปไปไปเดี๋ยวถามยายก่อนเฮ้ยยายผมอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อ่า ผมใช้คลิปกับผม
ฮะ
เอ่อได้ยินเสียงกันใช่ไหมครับหรือไม่ได้ยินเสียงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็เข้าบ้านก่อนนะครับ นะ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  อยู่ไหมเอ่ยคุณแม่เอ้ยไม่ใช่ดิคุณยาย คุณยายอยู่ไหมเอ่ยอันนี้ก็คือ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 เดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อนนะครับ เห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหม
คุณยายจะจ่ายค่าแรงลูกน้อง
อ่า อันนี้ก็คือนะนะ อันนี้ก็คือห้องนอนของผม แล้วก็ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะสองคนที่อยู่หน้าบ้านอะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ ที่คนที่เก๋ๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ผมเหยียบบนเตียงแล้วเนี่ยเนี่ยเตียงเตียงชัดๆอันนี้ก็เตียงผม เออไม่เห็นใช่ไหม อันนี้เตียงผมนะเตียงผมน่าจะเห็นกันนะน่าเห็นกันนะ อ่ะฮะ เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้ถึงร้อย ร้อย subscribe เดี๋ยวจะทำไม่สักยี่สิบ ยี่สิบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะทำ คิว แอนด์ เอ มั้ง น่าจะไม่ใช่อ่ะไม่ คิว แอนด์ เอ หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าบอก อ่านหนังสือไม่ออก ได้ยินไหมอ่านหนังสือไม่ออก ฮ่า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  เอ๊ะ ขี้เกียจอ่านแล้วมันเมื่อย อ่านี่เช้าแล้วนะคะ ไม่ใช่เช้าหรอกคือเหมือนเดิมมาแหละ วันเดียวกันแหละเห็นเสื้อไหมก็เสื้อเดียวกัน อ่าอ่าอ่า มองกล้องนะ คือคืออยากให้ผมเล่นไหมคะไหมในคอมอ่ะ อยากให้เล่นไหม อยากให้เล่นไหม ผมใส่แว่นนะเพราะผมใส่สายตาสั้นใครยังไม่รู้ว่าผมใส่ตาสั้นเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนะข้างนี้สามร้อย ขวานะขวานะขวาผมนะไม่ใช่ขวาคุณนะ ขวาผม ข้างนี้ ข้างนี้ สองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ข้างซ้ายนะ
สองห้า
ซ้ายซ้ายสองสองห้าห้าสิบ สองห้าสิบ มั้ง
สองร้อยห้าสิบ
เออใช่ใช่ใช่แหละใช่แหละ คือสายผมซ้ายผมไม่ใช่ซ้ายคุณถ้าซ้ายคุณอ่ะ ก็จะ ด้านเดียวกันแหละ อย่างเช่นคุณงัดข้อกับกล้องอะไร อย่างเงี้ย งัดข้อกับกล้องอ่ะ มัน มันก็ไม่ได้เหมือนกันแหละ มันก็ไม่เหมือนกันเลยแหละ เออ ไม่รู้อนาคตผมจะตั้งระบบสมัคร สมาชิกได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะมีหรือเปล่า ระบบสมัครสมาชิกด้วย อืมขั้นต่ำประมาณยี่สิบบาทอะ ขั้นต่ำประมาณยี่สิบบาทอะ แพงไปหรือเปล่า แพงไปเปล่าเอาสิบบาทก็ได้นะสิบบาทก็ได้นะ เอาสิบบาทก็ได้นะสิบบาทก็ได้นะ
โอ้ย อย่างวะ
อันนี้ตังตังตังขโมยตังขโมยตัง
อย่า ไปจ่ายค่าแรงเขา
ได้ตังมาแล้วยี่สิบบาท ได้ตังมาแล้วยี่สิบบาทครบปะเนี่ย ถ้าขาดยี่สิบบาทครบปะ
ไม่ครบครับ
ไม่ครบเอาไป
จ่ายค่าแรงเขาก่อนนะครับ
นี่ นี่นะเท่าแก
เท่าแล้วก็แก่
ถูกต้องมุกฝืดที่เป็น
จ่ายค่าแรงเขาก่อนนะ
แม่ เออไปหามาม่าหน่อย
มาม่าอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวแม่เอามาให้
มนุษย์เงินเดือน มาม่าเรียน รู้ไหมชอบกินมาม่ามาก ชอบกินมาม่า แล้วตอนนี้ก็ก็ อ่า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  จะจบคลิปเลยก็ได้นะตอนเนี้ย แต่ยังไม่จบหรอกเดี๋ยวอนาคตจะไลฟ์ พร้อมกับสมัครสมาชิกอะถ้ามีคน ถ้ามีคนดูอยู่ก็ ช่วยรบกวนไปกด subscribe ให้ด้วยนะนะด้วยนะครับ ได้ไหมครับผม ขอเธอเพราะว่ามีคนติดตามแค่ประมาณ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 ขอตั้งขาตั้งก่อน จะบอกบอก อ่ะ สักประมาณ ประมาณก่อน
พี่ชอบน้องแป้งจริงๆนะครับ
สักประมาณเจ็ดคนอ่ะเจ็ดคนอ่ะเจ็ดคน เอ้ยขอโทษ อ่า เฮ้ย ถ้าใครอยากเห็น รู้ไหมผมมีน้องนะสองคนเลยอีกคนนึงอยู่ในท้องในท้องแม่นะในท้องแม่ไม่ใช่ท้องผมนะ เข้าใจนะ เย้ อ่า อีกน้องคนนึงอยู่ห้องห้องห้องอะไรเดี๋ยวไปไปไปห้องไหนใช่ไหมห้องนู้นอะ ห้องนู้นเห็นไหม ห้องที่ถัดไปจากกำแพงเนี่ย ห้องที่ถัดไปจากกำแพงเนี่ย เข้าใจยัง อันนี้ก็อ่าอ่าเดี๋ยวจะเอารีวิวสกูตเตอร์ไปด้วยแล้วกันอันนี้สกูตเตอร์ผมสั่งคังไปแล้วเนี่ย เป็นสั่งคังไปแล้วจะพังแล้วเนี่ยดูล้อดูล้อดูล้อแบบใส่มือนะใส่มือนะดูล้อนะ เห็นล้อไหม น่าจะไม่เห็น เห็นล้อปะ ไม่น่าไม่เห็นวะไม่เห็นล้อวะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เห็นล้อไหม เห็นยัง มันยังไม่เห็นนะ เออเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม ดูยางผมผมไม่เอาไปเบิร์นยางซะมันเกลี้ยงเลยลูกยางมันเละหมดแล้วเนี่ย เข้าใจเขาว่ามันเละไหม เนี่ยเละเนี่ยมันเละ เละ
แป้งไม่ได้
กับหัวอยู่
ก็เท่ากับว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
กับหัวปะเนี่ย
เพราะฉะนั้น
ไม่กับหัวมั้ง ตอนแรกมันก็ มันก็ไม่ได้กลับหัว น่าจะไม่ได้กลับหัวมั้ง หรือว่ากลับหัว แป๊บนึงขอลองดูก่อน อ่าฮะเมื่อกี้มันผิดมุม อ่าอืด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 เครื่องไปก่อน ไปดูหน้าบ้านกันนะครับอ่ะ รู้ไหมตอนนี้ตอนนี้ผมรับน้ำหนักมอเตอร์ไซค์แล้วนะดูนะเรานะปั๊บปั๊บปั๊บ มันคือมันลำบากไงคือตอนถือ อัดไปอัดมาแม่งนานเฉย อ่าคืออยู่ในห้องสักนานเลยเดี๋ยวผมรับน้ำหนักมอเตอร์ไซค์ได้จริงมอเตอร์ไซค์คันนี้ดีมอ่ะเข้าใจคำว่าดีมร้อย ไม่ใช่ดีมร้อยยี่ห้านะ มันไม่มีหรอกอ่า เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะดู ขาตั้งนะ ขาตั้งนะ อืด เมื่อกี้เมื่อกี้แม่งไหลไหลไหล ไหลเชี่ยไหลเลยไหลเลย คือมืออีกมือเอาเฮียรองเท้าเกือบรุด คือมืออีกมือมันถือกล้องไง รองเท้าหลุดทำไมต้องทำแบบนี้เพราะรองเท้าหลุด คันนี้รับน้ำหนักไม่ได้เลยหนักชิบเป่ง พี ซี ร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยไม่ใช่ดิ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยห้าสิบ อ่ะอ่ะเราไปห้าบ้านกันต่อด้วยเส้นทางเก่า เส้นทางนี้ตรงเนี้ยจะมืด อ่ะอ่ะฮะ ไปไหนอ่ะ อันนี้ก็คือเสียงท่อดีมนะครับ เสียงท่อดีมผมนะครับ ฟังกันละ ได้ยินใช่ไหมได้ยินลมได้ไหม ได้ได้ได้ยินนะ
อะไรรักเจ๊
ลูกชิ้นหรือว่ามาม่ามีไหม
มีค่ะหนูจะกินอะไรคะ
ได้เลื่อนตัวเหรอ
ได้ให้ให้พี่เขานั่งสบายสบาย
ดี ดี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 
กินอะไรเบื้องต้นเราเล่ามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจัดการให้
เร็วๆอยากกินนะ
พี่โรจะเอาอะไร
เอ่อมาม่า หมูกระทะหรือหมูกระทะสิครับท่านผู้ชม โอ๊ยโอ๊ยขอโทษ
นี่ยูโรมานั่งตรงนี้
เลอ เลอ เลอเฉย
เพราะว่าปีใหม่ คนกลับบ้านหมดแล้ว
น่าจะเห็นหมาผมแล้วใช่ไหม กลางถนนเลยจ้า ใครอยากเอา YouTube มั่ง ใครอยากเอา YouTube ไหมอยากเอา YouTube เปล่า มาดิ อันนี้ก็คือเพื่อนผมนะครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เสื้อสีเขียวเขียวก็ซื้อซื้อสีเขียวเขียวอะได้เห็นไหมเห็นไหม ข้าวผัดของใครก็ไม่รู้ ฮ่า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  แป๊บนึงปรับขอปรับแสงก่อน เพราะว่ามันมันมืดเกิน ฮะ โอเค ได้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  ตอนนี้ก็คือแล้วกี่ทุ่มแล้วเนี่ยแป๊บแป๊บขอดูก่อน ขอดูก่อนว่ากี่ทุ่มแล้ว เอาดูรู้นาฬิกาไม่ได้อีก บักห้าขัวมึงเลย ก็เป็นอะไรที่จบคลิปไปแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจเข้าใจไหม